คุยกับคุณกัลยาณีเตชะวันโตนะครับซึ่งท่านเองมีประสบการณ์ในเรื่องนี้ครับสวัสดีครับคุณป้าครับ
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขออนุญาตเรียนถามอายุก่อนได้ไหมครับคุณป้าครับถึงแม้ว่าอาจจะดูไม่ค่อยสุภาพนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ68แล้วค่ะย่าง68 ค่ะ
โอ
อ๋อ้ โอเค ตอนแรกเนี่ยปัญหาของตัวพี่เองคืออะไรคะ
ปัญหาไม่มีแล้วค่ะจะมี คอเลสเตอรอลสูงนิดหน่อย
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเรื่องซีสล่ะคะ
ซีสนั่นค่ะซีสนี่มีอยู่มีมานานแล้วค่ะมีตั้งแต่ยังทำงานอยู่ก็ จนปัจจุบันนี้ก็คิดว่า10 กว่าปี
อืม
ทีนี้มันคือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีซีสขึ้นหลายเม็ดก็ไปเอาออกนะคะก็ไปเอาออกบ้างอะไรบ้างและตอนหลัง
ฮะ
ก็จะมีอยู่อีกเม็ดนึงแต่มันเล็กมากหมอเขาบอกว่าอย่าเอาออกเลยมันยังเล็กเกินไป
ค่ะ
ก็ให้ไปตรวจเมมโมแกรมอยู่ ทุกปีอะค่ะ
อือหือ
ปีละครั้ง
ก็ไป ค่ะปีละครั้ง
ปีละครั้งตอนนั้นจำได้ไหมครับว่าตรวจพบครั้งแรกตอนอายุสักประมาณเท่าไหร่
ครั้งแรกก็ประมาณ50
โอ้ประมาณ 50
มัน
เพราะฉะนั้น 10 กว่า
กว่า
50
ปีเนี่ยตรวจทุกปีทุกปีมาเรื่อยๆมันก็มีประปราย
ค่ะ ตรวจค่ะ ค่ะ ก็มีอยู่เม็ดหนึ่งแหละค่ะก็มีอยู่
ฮะ
อือหือ
เม็ดหนึ่ง
ก็เอาออกไป
ไม่อ๋อคือก่อน
ก่อนหน้านั้นนะฮะที่บอกออกไปเรื่อยๆ
ที่ ก่อนหน้านั้น เอาออกไปก็มี2-3 เม็ดค่ะประมาณ3 เม็ด
ออกไปแล้ว 3
อือฮะ
สอง
เม็ด
ค่ะสองข้าง
แล้วเหลืออีก1 เม็ด
ค่ะ
ฮะแล้วยังไง
เม็ดนี้เพิ่งเจอทีหลัง
ฮะ
ครับ
ค่ะ ก็ตรวจทุกปีอะค่ะจนกระทั่งหลังจากเกษียณ
ฮะ
ก็ ย้ายที่ตรวจนะคะก็
ฮะ
เขาก็ที่ตรวจใหม่ก็ให้ไปตรวจทุก6 เดือน
ครับ
ค่ะ
ทุก6 เดือนก็คิดว่าแหมทำไม มันตรวจทีนะคะก็เลยแล้วเวลาไปตรวจทีมันก็เจ็บนะคะตรวจเมมโมแกรมมันก็จะ
อืม
ค่ะ
เจ็บ ก็เลยพูดกับหมอคุณหมอบอกว่าจะเอาออกได้ไหม
อือหือ
แล้วคุณหมอก็บอกว่า มันก็ยังเล็กนะและมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรแต่ถ้าอยากรำคาญอยากจะเอาออกก็ได้ เดี๋ยวงวดหน้าขออีก6 เดือนงวดหน้าก็จะเอาออกให้
คือตรวจอีกทีหนึ่งแล้วค่อยตัดสินใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนที่ตรวจคุณหมอตรวจแล้วบอกไหมครับว่ามันเป็นซีสแบบไหน
ก็เป็นถุงน้ำอะค่ะ
เป็นแค่ถุงน้ำธรรมดานะครับไม่ได้มีเนื้อร้ายอะไร
ค่ะค่ะถุงน้ำค่ะทำไมคือก็ยังเล็กมากแล้วก็ไม่อันตรายอะไรแต่ว่าเราก็กังวลว่า
เรารำคาญหงุดหงิด
ใช่หงุดหงิดว่าเราต้องไปตรวจทุก6 เดือนแล้วก็ทำให้เราคิดว่า
อืม
มันจะกลายไหมมันจะเปลี่ยนแปลงไหมทำให้เราก็ถ้าเราเกิดไปทานอะไรที่มัน
อ่าฮะ
ทำให้มันเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
คือกลัวจะถูกกระตุ้นให้เป็นอื่น่
คิดว่า ใช ค่ะใช่
อ่าแต่ก็ด้วยความรำคาญนี่แหละก็อยากจะหาย
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเจอกับบิมได้ยังไงคะ
นะครับ เออ
เจอกับบิมก็สาเหตุเพราะว่าน้องสาวเนี่ยนะคะเสีย คือไปรักษาอยู่ที่หาดใหญ่แล้วก็เกิดเสีย
ครับ
แล้วก็ สามีเขาเป็นคนชุมพรแล้วก็น้องก็เป็นครูอยู่ที่จังหวัดชุมพรก็ เอาน้องเนี่ยค่ะมาทำพิธีที่บ้านที่ชุมพร
ครับ
ทีนี้พอทำระหว่างที่ทำพิธีก็พอกลางวันเนี่ยเราก็ ไป เก็บพวกยาต่างๆที่เขาทานพวกวิตามิน
อ๋อในบ้านพักของน้อง
ที่บ้านของน้องเนี่ยค่ะเพราะว่าศพเอาไว้ที่บ้าน เสร็จแล้วก็ไปเจอ ไอ้บิมตัวเนี้ยค่ะ
ครับ
อยู่ในตู้เย็นเขาก็คิดว่ายาที่เราไม่ใช้ประโยชน์เราก็จะเอาทิ้งไปและวิตามินที่มีประโยชน์ก็จะเอาเก็บไว้
อืม เพราะบิมมันเป็นอาหารเสริม
ใช่ค่ะ
ข้างฉลากเขาก็เขียนเอาไว้อย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ แล้วก็เลยถามน้องเขยบอกว่า เนี่ยเอามาจากไหนมันคืออะไรแล้วเอามาจากไหนเขาก็บอกว่าน้องสาวอะค่ะสั่งซื้อมาแล้วก็เอามาดูก็ยังไม่ได้แกะไอ้พลาสติกอะไรออก
เอามาจากไหนมันคืออะไร
อ๋อ
อ๋
ก็ยัง
ยังไม่ได้รับ
อ
ไม่ได้ชะ
ประทาน
ก็ถามว่าอ้าวซื้อมาแล้วทำไมไม่ทานเขาก็บอกว่าเขาบอกเขาจะทานวิตามินที่ตัวดิฉันส่งมาให้จากกรุงเทพเนี่ยเขาบอกจะทานให้หมดแล้วก็จะเริ่มทานตัวนี้ก็บังเอิญไป
อืม
หาหมอถึงกำหนดนัดไปหาหมอที่หาดใหญ่ซะก่อน
อืม
ก็เลยไปเที่ยวนี้ก็เกิดน้องเสีย
ก็เลยเสียชีวิตก่อนที่จะได้ทดลองทาน
ค่ะ ค่ะก็เลยยังไม่ได้ทาน
จริงๆแล้วอาหารเสริมเนี่ยมันเหมือนกับข้าวแหละเรากินแกงกินผัดกินต้มกิน
อืม
ใช
ทอดกินพร้อม่กันได้
อ่า
นะ
อาหารเสริม
จะกินผสมกับอะไรก็ว่า
อา
คือ่
ไป
แต่อ่า
นะเหมือนเรากินกับข้าวหลายอย่าง
ใช่ครับ
แต่ตอนนั้นก็คือก็ไม่ทราบว่าน้องมีตัวนี้ไงคะ
อ่า
พอไปงานศพก็ไปเจอก็ถามน้องเขยบอกว่าแล้วจะเอาไว้ใช้ไหมเขาก็บอกเขาไม่เอาก็บอกว่า
อืม อ่า
พี่จะเอามาใช้พี่ก็เอามาเลยพี่
ขอไปเลยนะ
ก็เอาไปได้
อ่า
ก็เลยเอากลับมา
อ่า
ก็เอากลับมาก็เลยก็พอเสร็จจากงานศพก็กลับมาอยู่ที่กรุงเทพ ก็เลยก็ทานวิตามินที่มันยังเหลืออยู่อ่ะเพราะเห็นว่ามันเป็นวิตามินแล้วก็ทานไปอย่างนั้นเลยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันไม่ใช่ยา
ทาน ใช่ก็คือก็เหลือไม่มากแล้วนะค่ะพูดถึงแต่เราก็ไม่อยากจะทิ้งเพราะว่ามันแพง
ครับ
ตอนที่ซื้อส่งมาให้เขาอะค่ะมันแพงเราก็รู้ว่ามันมีตัวไหนบ้างเรา
อ่า
ก็ทานเองพอทานเองพอหมด ก็ทิ้งก็ยังไม่ทานไอ
บิม
บิมเนี่ยก็
ยังทิ้งไว้อยู่
ยังอยู่ในตู้เย็นก็เห็นเขาเก็บในตู้เย็นเราก็เอาไว้ในตู้เย็นเหมือนกัน
<laughs> เอาวิธีเก็บอะถูกต้องแต่ไอการไม่รับประทานเนี่ยสิมันไม่ยังไม่ดี
ก็ยังไม่ทาน จนวันหนึ่งก็บอกเอ๊ะ ไอตัวเนี้ยมันเปิดตู้เย็นมันก็เห็นอยู่นะเอ๊ะมันก็
ทำไมไม่กินมันน่ะ
ทำไมไม่กินมันเสีย
เออ
ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเราเนี่ยเคยได้รับวิตามินมาจากน้องที่เขาไปต่างประเทศก็ซื้อมาฝากเราก็ลืมทานจนมันหมดอายุ เลยนึกว่าเอาเที่ยวนี้แหละกินมันดีกว่าเดี๋ยวมันหมดอายุก็อดอีก
เออ
ก็เลยทานพอทานไปจนหมดนะคะทานวันละเม็ดบ้างบางทีวันละ2 เม็ดบ้างก็ตามฉลากที่อ่านนะคะ
ที่เขากำกับเอาไว้ข้าง
ก็จนหมดหลอดนั้นจนหมดขวดนั่นแหละค่ะก็เสร็จแล้วพอถึงกำหนดก็ไปตรวจเมมโมแกรม พอเขาไอ้คุณหมอที่อุลตราซาวด์ก็บอกว่าอ้าวซีสมันหายไปแล้ว
อืม
ก็บอกป้าไปทำอะไรมาบอกอ้าวก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ก็นึกไม่ออกเหมือนกันแต่ว่านึกว่าเราทานในตัวนี้แหละเพราะตัวอื่นๆเนี่ยเราก็เคยทานอยู่วิตามินอื่นๆ
คือตัวอื่นก็ทานเป็นประจำอยู่แล้ว
เราก็เคยทานอยู่บ้าง
แต่ที่พิเศษเข้าไปคือบิม
แต่อันนี้ก็คือไอ้ตัวนี้ก็คือบิมตัวนี้ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นตัวนี้นะก็เลยตัดสินใจก็บอกให้ลูกเปิดอินเทอร์เน็ตดูว่าไอ้เนี่ยมันคืออะไร
อืม อืม
ลูกเขาก็เปิดอ้าวก็บอกแม่มานั่งอ่านเอาก็เลยอ่าน
ก็เลยเห็นเราสองคนนะฮะอาจารย์
ใช่ค่ะ <laughs> แล้วเขาก็บอกมันมีออกรายการในนี้ค่ะ
ครับ
อ่า
ก็เลยไปดูก็รอเจอวันที่ออกก็ไปดูอ๋อมันอ๋อไอ้ตัวนี้สงสัยน้องสาวเนี่ยเพราะเขาดูรายการนี้เราคิดว่าอ๋อสงสัยก็เลยพูดกับลูกบอกว่าอ๋อสงสัยน้าเขาดูอันนี้แหละเขาถึงสั่งซื้อไปไม่ถ้ามันกินซะก่อนมันก็คงไม่ตายก็พูดกับหลานลูกอะนะคะ
อืม อ๋อ อ๋อเนี่ยคุณ
<laughs> อาจจะเป็น
อ๋อ
ป้าก็ยังคิดอย่างนี้
ไปได้อาจจะเป็นไปได้
น้องสาวเป็นอะไรเสียชีวิตครับ
ใช่ใช่ เป็นมะเร็งปอดค่ะ
มะเร็งปอดอ๋อก็อย่างที่ว่าเหมือนกันฮะเราเองก็ไม่ได้สามารถยืนยันได้แต่ถ้าเกิดวันนั้น
มะเร็งปอด
คือมันไม่ใช่ยา
น้องสาวรับประทานนะ
ใช่
เรายืนยันเรื่อง
เออ
ก็ลองกิน
การเป็นยาไม่ได้แต่ว่ามันเป็นอาหารเสริมที่
อืม
เมื่อเรากินเข้าไปแล้วมันจะไปปรับไอ้สมดุลของ
กับภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกัน
อืม
ใช่ทีนี้ก็เลยบอกลูกบอกว่างั้นเรารู้แล้วว่าบริษัทนี้เราเคยมาเพราะลูกบอกว่าบริษัทนี้เราเคยไปนะแม่เพราะว่าเราเคยไปซื้อไอ้ครีมอะไร7
อืม
วันนะคะ
อ่
อ๋อ
นั่นค่ะเพราะว่าดร.เสรี
า น่าคนสวยอย่างนี้เขาใช้เราจะไม่ใช้ได้ยังไง
เคยโฆษณา นั่นแหละค่ะใช่ค่ะ นั่นแหละค่ะก็เลยบอกเมื่อก่อนก็เคย ลูกก็เคยพา
ครับ
มาซื้อไปเขาก็บอกบริษัทนี้แหละแม่เราเอ๊ะแล้วทำไมเราไม่รู้เรื่องไอ้ตัวนี้เราคิดอย่างนี้
อืม
เอาตรงนี้มาทีหลังครีม7 วัน
ใช่เสร็จแล้วทีนี้แล้วช่วงหลังก็ไม่ค่อยได้ดูโฆษณาด้วย
อืม
ค่ะ เสร็จแล้วก็เลยมาซื้อ ไปทานกับลูก
คราวนี้ก็คือตัดสินใจละ
ค่ะก็เลย
ว่าจะรับประทานเพราะทราบถึงสรรพคุณทราบถึงวิธีการรับประทานและก็ประโยชน์ของมัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้มั่นใจแล้วใช่ไหม
เออ
มั่นใจแล้วค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้ว
แล้วแนะนำใครไหมคะหลังจากมั่นใจ
โอ้เยอะ <laughs> คุณหมอเจ้า
<laughs>
เอาส่วนตัวก่อนผลก็คือซีสหายไป
ค่ะ
แล้วอย่างอื่นมีผลที่ดียังไงในร่างกายของคุณป้าบ้าง
ก็จากที่จากที่ตัวเองนะคะกลับมาจากทำบุญงานศพคุณแม่ก็เกิดมาแน่นหน้าอก แน่นหน้าอก ก็กลัวนะคะกลัวก็เอ๊ะมันจะเป็นเหมือนน้องสาวไหมเพราะน้องสาวเขาก็บอกอาการเขาก็แน่นๆเหมือนกันนะคะ
อืม อ๋อเริ่มที่ปอดนะฮะอ่า
ใช่ เรา ก็เอ๊ะกรรมพันธุ์หรือเปล่าอะไรเราก็เที่ยวกลัวไปอะนะคะเสร็จแล้วก็
อ่า
คิดว่าไม่รู้ละก็ไปหาหมอก่อนไปหาหมอก็ถามหมอถามคุณหมอบอกว่า คุณหมอป้าจะเป็นมะเร็งไหมมะเร็งกระเพาะหรือก็เป็นมะเร็งอะไรนี่แหละเพราะว่ามันแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุณหมอเขาก็ตรวจแล้วก็ให้เอาอุจจาระไปตรวจก็บอก
อืมอืม
ไม่มีอะไรเนี่ยคุณป้าแล้วคุณหมอก็ถามว่าป้า ทานอาหารแล้วป้านอนเลยเปล่า ก็บอกก็มีส่วน เพราะว่าพอตอนนี้ไม่ทำงานแล้วนะคะพอทานข้าวแล้วเราก็ไปเอนอะไรอย่างนี้ค่ะ
อื ม ฮะ กรดไหลย้อนอ่า
เขาก็บอกเริ่มอาการก็บอกคุณหมอบอกว่าก็มันมีคล้ายๆเหมือนกับอาการจะเป็นกระเพาะหมอบอกอันนี้ก็ให้ยาพวกลดกรดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาทาน
อ๋อ ครับ
แล้วก็นัดไปอีกก็ บอกไม่เอาแล้วพอให้ลูกไปเปิดอินเทอร์เน็ตดูว่าไอยาลดกรดเนี่ยมันมีผลข้างเคียงอะไรไหม ก็ปรากฏว่าก็ว่ามันมีผลข้างเคียงว่ามันจะทำให้กระดูกพรุนอะไรอย่างเนี้ยเราก็เห็นว่า อายุเราก็มากแล้วกระดูกมันก็ต้องเสื่อมไปก็เลยตัดสินใจบอกว่าไม่ทานแล้วแม่จะทานไอ้ตัวเนี้ย
อืม อืม
ก็เลยก็บอกว่าจะทานบิมเนี่ยแม่บอกแม่ไม่ทานแล้วยาแม่จะทานบิม
ครับ ป้าเองก็จะบอกต่อกับเพื่อนๆลูกหลานคนรู้จักหมด
ใช่ตอนหลังก็ คือก็พอเวลาใครโทรมาถามอะไรเนี่ยเราก็จะบอกเขาพอเขาเห็นว่าเอ๊ะทำไมเธอไปฉีดหวัดไอ้อะไรที่เขาพูด 2,900เธอไปฉีดบอกเราไม่ฉีดหรอกแล้วทำไมไม่ฉีดเรามีภูมิแล้วเราก็ว่าอย่างนี้
2009หรือเปล่าเออ อืม
เพราะว่าเราได้ความรู้จากตรงนี้ก็เล่าให้เขาฟัง
ครับ
แล้วก็บังเอิญมีเพื่อนคนหนึ่งเขาเป็นมะเร็งที่รังไข่ก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็ตอนหลังเขาก็บอกว่าเขาก็เป็นมะเร็งเขาบอกว่าคือเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นมะเร็งเต้านมแต่เขาบอกว่าเต้านมเขาเนี่ยมันแข็งแล้วมันปวดเป็นไต
อืม โอ้แน่นอนอืม
ปวด แล้วหัวนมก็บุ๋มก็เลยบอกอ้าวนั่นแหละเธอเป็นมะเร็งแล้วเขาก็บอกว่าอ้าวก็ยังไม่เห็นน้ำอะไรออกมาจากหัวนมเลยเขาก็พูดอย่างนี้เราก็บอกโอ้ต้องรอให้มันออกเหรอเขาพูดอย่างนี้
เออ
ก็เลยบอกว่าแล้วบอกแล้วเป็นนานยังเขาบอกที่จริงเขาเป็นก่อนเป็นรังไข่อีก
อ๋อแต่ไม่ได้ตรวจ
แต่เขาไม่ได้ตรวจเราก็บอกเราบอกอ๋อที่อยู่ได้เพราะว่าช่วงที่เขาเป็นที่รังไข่เนี่ยเขาไปได้รับคีโมเข้า
อืม อ๋อไอ้ส่วนอื่นก็เลยหยุดไปด้วย
มันก็เลยหยุดไปคิดว่ามันก็คงที่มันก็เลยไม่กระจายอะไรออกก็คือว่าอย่างนั้นก็เลยบอกเขาว่าเรามีไอ้อาหารเสริมอยู่ตัวหนึ่งนะเรากินแล้วซีเราหายเธอสนใจไหม
เออ ไม่กระจาย อืม อืม
มีหายเหรอบอกก็เลยบอกเขาบอกว่าหายเขาก็เลยบอกอ้าวเขาบอกเขาสนใจก็เลยพาเขามาที่นี่ค่ะ
ครับ อือหือ
พามาซื้อเขา ก็ซื้อไปทานซื้อไปช่วงที่เขาซื้อไปก็ซื้อน้ำมังคุดไปด้วยก็เลยบอกว่าลองเอากินคู่กับน้ำมังคุดสิ
ครับ
เขาก็เลยซื้อน้ำมังคุดไปด้วยก็ไปทานและพอทานเสร็จเขาก็บอกพอก็ทานหมดแล้วก็เขาบอกเขาไม่ปวด เขาว่าเขาไม่ปวดนะเขาว่าแล้วก็บอกว่าถ้าไปซื้อแล้วก็เผื่อเขาด้วยนะทานไปแล้วก็ถามเขาเขาก็บอกว่าตอนนี้เขาหายแล้วนะที่เป็นไตน่ะ ก็เหลวแล้วแล้วก็หัวนมเริ่มโผล่ออกมาแล้วเขาก็พูดอย่างนี้
อืม อืม อือฮะ
เราก็บอกงั้นเธอก็หยุดกินตัวอื่นไปสิ เธอก็มากินตัวนี้เพราะตัวอื่นเธอกินมานานแล้วมันก็ยังไม่เธอก็ยังเป็นอยู่แต่พอกินตัวนี้เธอหาย
เออ อือฮะ ดีขึ้น
เพราะฉะนั้น เธอก็ดีขึ้นแล้วเธอก็หัวนมเธอโผล่แล้วอ่ะเธอก็ดีแล้วล่ะไม่ปวดแล้วด้วย
เออ
อ่า
ก็เลยเขาก็เลยบอกเขาบอกเขาจะเลิกตัวอื่นแล้วก็บอกก็มาจ่ายตัวนี้ตัวเดียวเสียอะไรอย่างนี้ก็ว่างั้น
ครับ ก็เป็นการประหยัดด้วย
ฮะใช่ก็
นะครับแล้วก็สุดท้ายต้องไปหาหมอ
ก็หมอนี่เขาต้องไปหาตามนัดอยู่แล้วเวลาหมอนัดเขาก็ต้องไปหา
อ่าฮะ ล่าสุดเขาเล่าให้คุณป้าฟังไหมครับ
ก็เขาเล่าค่ะก็เจอกันอยู่เนี่ยเวลาไปซื้อก็ต้องบอกว่าเผื่อเขาด้วยอะไรเวลามาซื้อที่เนี่ยก็เผื่อ
ครับครับ
อันนี้คือความคิดที่ถูกต้องนะคือถ้าเรา
เขา
อืม
รักษาอะไรอยู่ด้วยหมอคนไหนอย่างไรเนี่ย
ครับ
ก็ดำเนินการต่อไป
อืม
ค่ะค่ะ
เพราะว่า บิมเนี่ยไม่ใช่
ก็อย่าไปหยุด
บิมไม่ใช่ยาที่เราจะไป
อย่า
อืม
ใช่
หยุดการรักษาหรือหยุดการกินยา
ใช่ อ่า
ครับ
แต่เรากินอาหารเข้าไปแต่เป็น
ใช
อ่า
่
อาหารที่จะดูแลเรื่องภูมิคุ้มกันของเราใช่ไหมคะ
อืม
คือก็ถามเขาแล้วตัวเขานะมารู้ทีหลังว่าเขาอะมีก้อนที่ตับด้วยเขาบอกตอน้แรกที่เขาผ่าที่มดลูกเนี่ย
โอ
คุณหมอก็ไม่ได้บอกเขาว่ามีก้อนที่ตับ แล้วมาบอกทีหลังหลังจากที่หยุดให้เคมีบำบัดอะไรเนี่ยแล้วเขาก็บอกว่า เขาอยากจะ รู้ว่ามันลามไปตรงไหนบ้าง แล้วคุณหมอเขาก็ดูคงจะดูใน ไอแผ่นชาร์ตของเขาอะค่ะ
สแกนอ่า
ว่าหมอบอกอ๋อที่ตับนี่มันก็เล็กลงแล้วนะเขาก็พูดอย่างนี้เขาก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อเขามีที่ตับด้วยและพอตอนหลังตอนนี้พอเขาไปตรวจล่าสุดเนี่ยที่ตับเขาก็ไม่มีแล้วหลังจากที่เขาทานบิมไปเขาบอกที่ตับเขาก็ไม่ม
อืมอืมอืม
คือจริงๆดูตามรายการนี้แนะนำคนไปหลาย
ี
เยอะนะ
เรื่องเลยนะคะเพราะ
อืม
เยอะ
ว่าจะเป็นเรื่องกรดไหลย้อนก็มีใช่ไหมคะแล้วเขาก็
ก็มี กรดไหลย้อนนี่น้องที่ใต้ค่ะกรดไหลย้อนน้
กรดไหลย้อนก็
อืม
องที่ใต้
มี เรื่องตกขาว
และ ตกขาวที่ตราดลูกของเพื่อนที่ตราด
มะเร็งกล่องเสียง
มะเร็งของเสียงพี่เขาที่อุบลค่ะ
ที่อุบล
โอ้ไม่ผมว่าแสดงว่าคุณป้ากัลยาณีเองเนี่ยเป็นคนที่ เป็นตัวอย่างที่ดี คือเป็นคนแข็งแรงด้วยไง68แล้วทุกวันนี้เห็นบอกว่ายังมีกิจกรรมแอโรบิก
แอโรบิกตอนเย็น
เอ
ออกกำลัง
อ
แต่เวลาแนะนำเขาเนี่ยคุณพี่บอกเขาหรือเปล่าว่าอย่าไปคิดว่าเป็นยานะ
กาย อ๋อบอกค่ะบอกว่าอันนี้มันเป็นอาหารเสริมคือบอกเขาเลยบอกว่า มันไม่ใช่เป็นยามันเป็นอาหารคือว่ามันมี ต้องบอกได้ไหมคะมังคุดอะไร
ได้บอก
อ่า
บอกมีมังคุดมีฝรั่งมีงาดำมีถั่วเหลืองมีบัวบก
เพื่อนไหม
เออ
ก็เลยบอกว่าบัวบกเนี่ยมันแก้ช้ำในเมื่อก่อนนี่ใครบอกว่าแหมพออกหัก
อกหัก
<laughs> ต้องทานบัวบกอะไรอย่างนี้
กินบัวบก เออ
ก็บอกเนี่ยมันก็เป็นผักกับผลไม้นะแต่ว่าที่มาฟังด็อกเตอร์เขาบอกว่า พอมารวมกัน5อย่างเนี่ยก็จะมีทำให้ร่างกายเนี่ยมันมีภูมิคุ้มกันขึ้นมา
อืม ครับ
ทีนี้เมื่อมันมีภูมิคุ้มกันเนี่ยไอ้ภูมิคุ้มกันเนี่ยมันก็จะไปทำลายไอ้โรคต่างๆ
ด้วยตัวของมันเองอืม
ที่เรา ในร่างกายมันก็จะไปทำลายของมันเองโดยเราไม่ต้องกินยาเข้าไปให้มันมาตกค้างในตับว่าอย่างนั้น
อืม นี่เป็นความเข้าใจที่ถูกต้องเลยนะครับในแง่ของการดูแลสุขภาพคืออย่างที่อาจารย์เสรีย้ำเสมอว่าบิมของเราเนี่ยมันเป็นอาหารเสริมไม่ใช่ยาเพราะฉะนั้นเนี่ยบิมเข้าไปทำปฏิกิริยาให้ภูมิคุ้มกันเนี่ย ปรับสมดุลของตัวมันเอง
อ่า
สุดท้ายร่างกายเรารักษาตัวเราเอง
เรา
อ่า
แต่เราไม่เคยพูดว่าให้เป็นสิ่งทดแทนการรักษา
ใช่
ที่กำลังดำเนินการอยู่
ครับ
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดที่รักษาแล้วมันไม่ได้ผลไม่ได้อะไรเนี่ยอาจจะเป็นเพราะภูมิคุ้มกันในร่างกายเราเนี่ย
ยังไม่ดีขึ้น
มันยังไม่ดีขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเรามียารักษามีการฉีด ยากินยาอะไรตามที่หมอเขาสั่งแต่เราดูแลภูมิคุ้มกันเราด้วยในที่สุดเนี่ยเราก็จะได้สภาพสมดุลที่ดี
ครับ อืม ครับทุกวันนี้แข็งแรงดี
ค่ะก็คือถ้าเราเป็นโรคอะไรอยู่เนี่ยเราก็ต้องไปหาหมอตามที่หมอนัด
ครับ
ถ้าร่างกายเราดีเนี่ยหมอก็จะลดยาเราลงไปเอง
ถูกต้องถูกต้องอันนี้ถูกต้อง
อืม คือแทนที่จะต้องไปเสียค่ายา
อ่าคือพวกหมอเห็นว่าเออร่างกายดีแล้วอะไรแล้วก็ไม่ต้องเอายาไปทานเพราะว่าร่างกาย
เราก็ลดลงไปเลย ใช่แล้วเดี๋ยวนี้เสียค่าใช้จ่ายเยอะนะเดินทางก็เสียค่ารถเสียเวลา
ใช่ ใช่ใช่
นะเสียใจด้วยนะ
ใช่
ถ้าเกิดจะต้องไปฟังอะไรที่มันไม่ดี
คือไปแล้ว ใช่ไปเห็นเราไอคนป่วยข้างๆอ่ะ
โอ้
เพราะฉะนั้นขอสรุปอย่างนี้เลยนะคะว่าคนเราเนี่ยถ้าเรากินอาหารปกติธรรมดาบางครั้งเราก็ไม่ได้คุณค่าของอาหารที่ครบถ้วน
เศร้าแทน ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราทานด้วยความอร่อย
อืม
มากกว่าที่จะดูความครบถ้วน
ครับ
เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะทำให้เราได้อะไรที่ครบถ้วนในการไปดูแลร่างกายของเรา
อืม
แต่ว่าถ้าหากว่ากินอาหารเสริมแล้วเนี่ยถ้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรอย่างพี่เขาพูดอ่ะ
ครับ
ถ้าต้องไปหาหมอก็ต้องไปถ้าหมอสั่งยาก็ต้องกินถ้าหมอจะฉีดก็ต้องให้เขาฉีด
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะอย่าไปเอาตรงนี้เนี่ยไปแทนยาเด็ดขาดนะฮ
อ่า
ทุกวิถีทาง
ะแต่กินอย่างสม่ำเสมอ
อ่า
ครับ
เพื่อดูแลความสมดุลนะคะ
ค่ะ
เอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพี่มากนะคะ
ขอบพระคุณมากครับคุณบาสครับ
ใช่